อยากให้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็อยากให้รัฐบาลกระทรวงคมนาคม เป็นแบบ ให้แก๊ปก็อยู่ส่วนแก๊ปแบบเขาส่งอาหารก็ให้ส่งอาหาร คือคนไหนที่ว่าขับแก๊ปส่ง ผู้โดยสารก็คืออยากให้ขึ้นป้ายเหลืองให้ถูกกฎหมาย ครับผม
ดูแลสวัสดิการก็ได้พี่พวกสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลพวกเนี้ยพี่
มันก็ถ่ายไม่ได้อยู่แล้ว
แรงงานกว่า 30 ล้านเสียงทั่วประเทศถือเป็นฐานคะแนนเสียงที่ทรงพลังต่อการพลิกขั้วทางการเมืองในการเลือกตั้ง พรรคการเมืองต่างๆ จึงให้ความสำคัญกับนโยบายแรงงานเพื่อเรียกคะแนนเสียง พรรคเพื่อไทยประกาศจะขึ้นแรงงานขั้นต่ำเป็น 600 บาทภายในปี 2570 และนักศึกษาจบใหม่ปริญญาตรีรับประกันเงินเดือนเริ่มต้นที่ 25,000 บาท พรรคก้าวไกลขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทันที 450 บาท โดยคำนวณให้สอดคล้องกับอัตราเงินเฟ้อและดัชนีค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นทุกปี ทำงานไม่เกิน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ถ้าทำงานเกินเวลาจะต้องมีค่าล่วงเวลา พรรคประชาธิปัตย์ประกันรายได้ขั้นต่ำ 400 บาทต่อวัน 120,000 บาทต่อปี พรรครวมไทยสร้างชาติเพิ่มเงินสมทบภาครัฐให้กับแรงงานในระบบที่มีรายได้ไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทต่อเดือน
วันหนึ่ง24 ชั่วโมงเนี่ย
ศาสตราพิชาญ แลดิลกวิทยรัตน์อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมองว่าปัจจุบันแรงงานไทยทำงานเกินเวลาจงส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตกระทบต่อครอบครัวส่วนใหญ่ค่าแรงไม่พอต้องทำโอทีเพื่อให้พอต่อค่าครองชีพซึ่งนโยบายส่วนใหญ่ของพรรคการเมืองมักจะเป็นรูปแบบของประชานิยมแต่หากทำได้จริงก็จะถือเป็นความมั่นคงของแรงงานจึงมองว่าค่าแรงที่แรงงานอยู่ได้ควรเป็นค่าจ้างที่ทำงานไม่เกิน8ชั่วโมงไม่ต้องทำโอทีมากจนไม่ได้พักซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องจัดงบประมาณมาดูแลเพราะถือเป็นความมั่นคงของประเทศอีกด้านหนึ่ง
ทำงานไม่เกิน 8 อยากให้แรงงานเนี่ยพยายาม สร้างความเป็นปึกแผ่นเป็นเอกภาพเพื่อให้เสียงของผู้ใช้แรงงานเนี่ย มีน้ำหนักที่จะทำให้ พรรคการเมืองเนี่ยหันมาให้ความสนใจ
ค่ะ
ตอบคำถามให้กับผู้ใช้แรงงานให้ตรงจุดให้มากที่สุดนะ พรรคแรงงานเองก็พรรคการเมืองทั้งหลายเองก็ควรจะต้องรับรู้นะครับว่า ถ้าคุณจะเข้าไปบริหารประเทศเนี่ยเจ้าของประเทศ กลุ่มสำคัญเนี่ยคือผู้ใช้แรงงาน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีคำตอบสำหรับกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่ชัดเจน และจะต้องเป็นคำตอบที่ อย่าลืมว่า ถ้าแรงงานมีงานทำแรงงานมีคุณภาพแรงงานมีความเป็นอยู่ดี นะเศรษฐกิจของบ้านเมืองมันก็จะดีนะครับ การเมืองของประเทศมันก็จะดีเพราะมันคงจะไม่มีการประท้วงกันนะครับ
นายชาลีลอยสูงที่ปรึกษาสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยเห็นว่าไม่เคยคาดหวังนโยบายของแต่ละพรรคการเมืองเพราะส่วนใหญ่สวยหรูแต่เมื่อเข้ามาบริหารแล้วไม่สามารถทำได้ตามที่หาเสียงยอมรับว่าค่าแรงสูงย่อมเป็นที่ต้องการของแรงงานแต่ต้องหาทางออกของปัญหาให้รอบด้านเพราะจะกระทบต่อภาพใหญ่ของประเทศนอกจากนี้เสนอให้เปลี่ยนคำนิยามจากค่าแรงขั้นต่ำเป็นค่าจ้างแรกเข้าและให้รัฐบาลออกกฎหมายให้ทุกบริษัทมีโครงสร้างค่าจ้างหมายความว่าจะต้องให้แต่ละบริษัทปรับค่าแรงขั้นต่ำรายปีตามผลงานประเมินอย่างน้อยต้องไม่น้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อของแต่ละปีและบวกด้วยการประเมินผลงานของแต่ละคนตามโครงสร้างซึ่งจะสามารถแก้ปัญหาค่าแรงขั้นต่ำได้อย่างยั่งยืน
ผมมองเห็นแล้วว่ามันมีการ แบบ ต้องการอยากได้อย่างเดียวอ่ะก็คือหมายถึงว่าเป็นนโยบาย ขอให้ตัวเองได้รับเลือกตั้งเข้าไปก่อนส่วน จะทำได้หรือทำไม่ได้นั้น มันก็ไปว่ากันอนาคต อันเนี้ยไม่ได้เคยมีความคาดหวังแต่ถ้าเผื่อเขา มีแผนงาน แล้วก็สามารถบอกได้ว่า มันจะต้องปรับเท่าไหนอะไรเท่าไหนแล้วระดับไหนมันเป็นยังไงและความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนอันเนี้ยเอาทำแผนงานออกมาแล้วก็ ทำตัวเลขออกมาชัดเจนอย่างเงี้ย คือทั้งทุนทั้งลูกจ้างเนี่ยมันก็จะได้ไม่มีปัญหากันในอนาคตครับ
พรรคการเมืองส่วนใหญ่เน้นค่าจ้างขั้นต่ำเน้นที่ว่าพรรคใดจะเสนอค่าจ้างขั้นต่ำได้สูงกว่ากันแต่ยังไม่มีนโยบายที่มุ่งเน้นปัญหาสำคัญด้านการเพิ่มคุณภาพแรงงานซึ่งจะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจรวมถึงแนวทางการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวแรงงานผู้พิการแรงงานผู้สูงอายุ ก่อนถึง 14 พฤษภาคมนี้ได้เวลาตัดสินใจรอติดตามว่าหากได้รัฐบาลใหม่ค่าแรงที่ต้องการและการแก้ไขปัญหาให้กับแรงงานไทยจะออกมาในทิศทางไหนเพ็ญพันธ์แหลมหลวงสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน